ตอนนี้นั่งอยู่บนชายหาดนีซนะคะ นี่ค่ะ โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาอยู่บนชายหาดนีซได
นั่นไงคนนี้ยังลงเลยแล้วเขาลงไปเขาลงไปแช่น้ำเลยนะที่เขาไม่ต้องใส่เขาไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
้ นะคะ อ๋อ เหรอ จริงสิ คนไหน นี่ไง โอ้โฮ เรานั่งระยะกระชั้นชิดกับชายหาดมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สี turquoise มากเลยค่ะ โอ้โฮ
ลอยน้ำได้อ่ะน้ำมันเค็มมากเลย
ชายหาดระดับโลกค่ะ เรามาอยู่ที่นี่แล้ว นะคะ ชายหาดเขาสะอาดนะคะ ดูหินสิคะ ดูหินค่ะ
นี่ทำไมป้าแกลอยได้เลยอ่ะ
ดูหินก็ยังสะอาดนะคะ ดิฉันยังนั่งโดยที่ไม่ต้องมี
ว้าวป้าแกลอยได้โดยที่ไม่ต้องว่ายน้ำ
ฮะ อุ๊ย คุณป้าลอยได้ มันเป็น
หรือว่ามันเป็นไอ้นั่นวะเออ
Dead Sea หรือเปล่า เป็นเกลือไหม
ใช่
เนาะ
แหงเลย
โอ้โฮ แล้วดูชายหาดเขาสิ ป๊าบเข้าไป หนุ่มสาวก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ แต่เสียดายที่เราก็ไม่กล้าลงไปเล่น เพราะไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา <laughs> จริง ๆ เอามาค่ะ แต่อยู่ที่ นะ ในกระเป๋าไม่ได้ติดมาด้วย ดูสิคะวันนี้คลาคล่ำไปด้วยผู้คนนะคะ แม้ถึงจะเป็นวันจันทร์ก็ตาม
แย่ลงไป ยืนก็ยังดี
เออ ใช่ นะ แต่อากาศนี่ โอ้โฮ สุดยอดมากค่ะ ผู้คน อากาศดีมากนะคะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะ แล้วก็มีแสงแดดด้วยนะ
เอาเขาถอดรองเท้าลงไปยืนนี่
ชิลๆ คะ เดี๋ยวกะว่าจะไปเหยียบย่ำน้ำเสียหน่อย โอ้ แส
จริงอ่ะ
กะ กระเซ็นมากเลย คลื่นกระเซ็นมากเลยค่ะ ระดับนี้ <laughs> เดี๋ยวลอง จะลองไหมคะ ลงไปย่ำน้ำดู <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ